น้อยธรณี ลูกหลานทีมงานของเสี่ยฐาสั่งลุยร่วมกับเสี่ยเขียวนำมาสู่เพื่อชัยชนะ ขอให้ขึ้นสูงสูงลงซาซาทำเวลาได้หลายๆ ทำคะแนนได้เยอะๆ เออ ด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวาปลอดภัยขอทีมงาน เสี่ยฐาสั่งลุยจงโชคดีสาม สองหนึ่งไป ออกตัว นิ่มๆนะครับ ออกตัวนิ่มๆพอดีคือบ่ไหลพอเสียคือ องศานะครับ ออกตัวลมเด้อเสียทายโอ้ย เอาแล้วก็ มีดักนิดๆนะครับ ตัวใหญ่นะสมาชิกนะ ตัวใหญ่นะสมาชิกนะ เบาได้ไม่สูงครับ องศาเป็นร่อง ต้องต้องเบาสถานเดียว มีคนจิตจางๆครับ มากไปซ้ำใด เบิ่งกันไปเรื่อยๆยังพอสรุปนะครับ นี่เบา องศาเป็นตัวแปร เบาได้ซ้ำนรสิงห์หมู่ว่านบอ หมู่ว่านในองศาดีนรสิงห์เห็นคนแล้ว มือนี้มากหน่อยซ้ำใดสำหรับเสียถาโปรดติดตาม ร้อยห้าสิบผ่านไป เบาอยู่เด้อท่านเด้อ ใส่หัวโยกเบาๆ ตำแหน่งหางด้านขวาของขาวปุยๆนะ ขาวปุยๆหางด้านขวา สองร้อยครับไป จากหันลงมาอีกร้อยสามสิบสี่สิบเบิ้งให้ดีนะครับ เบิ้งให้ดี เบิ้งให้เห็น ในขาวบางๆนะท่าน เบา บ่สูงแต่เบา เออเบา สองร้อยห้าสิบผ่านไป จากลงมาอีกร้อยหนึ่งเบิ้งให้ดีนะครับ จากลงมาอีกร้อยหนึ่งมันเบิ้งนะครับ เออเบาครับ เบิ้งกันไปก่อนเบิ้งกันไปก่อน เป็นไปได้ อ่าเป็นไปได้หลายอย่างนะครับเป็นไปได้หลายอย่างในขาวเจียมๆนั่นท่านสองร้อยแปดสิบผ่านไป เลขสี่สิบเนี่ยบาทนี่ผมเคยเบิ้งบาทนี่ เบิ้งเลขสี่สิบเลยนะครับ เบิ้งเลยได้ซ้ำไหนให้ซ้ำนั่นสามร้อยผ่านไป เบิ้งเด้อเบิ้งเด้อ ยี่สิบผ่านไป เบิ้งเลยนะครับเลขสี่สิบ เบิ้งเลยนะครับ สามสิบผ่านไป เบิ้งเบิ้งสักก้อนนะครับอย่านับออกนานาฬิกา เบิ้งแล้วก็แม่นมองนั่นนะครับสะอาดนะครับ ตามลงมา ตึง สามร้อยสี่สิบห้า
สองร้อยสี่สิบห้า